นะเจ้า
แล้วก็ดูแลธรรมชาติรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะครับ
ลดขยะ เจ้า เจ้า
บ้านหนองบัวที่2ครับ
นำโดยป้อหลวงเกรียงไกรใจยาสุขนะเจ้า
ครับ ขนาด ไม่ดรัมเมเยอร์ก็ยังมาจากทำมาจากวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาตินะ
โอ้ยพอกองพาเลทเหก่อน
ครับ ดูกลอง ปึงใจเนี่ยครับอันตีเป็นกระป๋องกระป๋องข้างห้อยอยู่ข้างเนี่ยครับ
กระป๋องคุกกี้กะเจ้า
ครับ มาแล้วครับแล้วพ่อหลวงมาโอ้โห
มาแล้วเจ้าโอ้ป้อหลวงเป็นทหารมาเองเลย
มาในทีมรักชาติครับ
โอ
โอ้โห
้ รักชาติค่ะ
อันนี้ผ่านมาแล้วนะครับเป็นนักรบ
รถถัง โอ้โหสุดยอดเลยเจ้า
มามีรถถังมาด้วย อันนี้ประทับใจมีทั้งรถถัง เดี๋ยวส่งไปรบครับ วางแผน
สัญญาณ ไปแล้วครับยกแรก เดิน12 หน้าตาเป็นอาวุธ
12 11ตั้งไว้ก่อน
11หุ่นเป็นอาวุธครับไปแล้ว หายใจแล้วไอ้ตีว่าเป็นจังหวะจังหวะเลย หายใจดึง ดึง ดึงไปแล้วได้อยู่ ได้อยู่
12
โอ้โห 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 นี่เก้าอี้หมาเนี่ยหักแล้วเนี่ยหักแล้วเนี่ย เนาะ โอ้กัน ไปแล้ว เดี๋ยวพอแล้วพอได้ก็จด ไป ไปแล้ว โอ้โห โอ้ ว่ามีใครสอนนะครับว่าห้ามไปไกลห้ามไปไกล แม่ยิงที่ถ้าพร้อมเลย ขึ้นเรือขึ้นเรือ จังคิดซ้ายเว้ย ก็ก่อยขึ้นนะครับเนอะเรือมันกันไง ไอ ถ้าพร้อมแล้วก่อนเลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา สี่ โอเค ฟังเสียงนกหวีดพร้อม ไปแล้ว โอ้โห มันสูงมากเนาะจัดมา